เปิดตะกร้า TikTok Shop ไม่ได้ขึ้นการสมัครบัญชีของคุณถูกปฏิเสธ แก้ไขตามนี้ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับ TikTok Shop ของเราไม่สามารถเปิดตะกร้าได้นะคะทุกคน ซึ่งพอเรากดเปิดเข้าไปเนี่ยมันขึ้นบอกว่าการสมัครของคุณถูกปฏิเสธ ก็เหมือนกับว่าเราถูกปฏิเสธตะกร้านั่นเอง ซึ่งวิธีการแก้ไขของน้ำมีอยู่ทั้งหมด สอง วิธี วิธีการแรกเป็นวิธีที่เพื่อนๆในกลุ่มนะคะ พี่ๆในกลุ่มเพื่อนๆในกลุ่มได้แนะนำแนะแนววิธีการแก้ไขปัญหาตะกร้า TikTok Shop ไม่ได้ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วิธีที่สองเป็นวิธีที่น้ำทำมั่วซั่วแล้วมันก็ได้ วิธีแรกนะคะ ทุกคนให้เรากดเข้ามาที่ TikTok และให้เราเข้ามาที่โปรไฟล์ให้ได้หน้าตาแบบนี้จากนั้นให้เราไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือ และให้เรากดไปที่ TikTok Studio จากนั้นนะคะเรามาที่ TikTok Shop สำหรับ Creator TikTok Shop สำหรับ Creator และให้เรานะคะกดทำการกดเปิดตะกร้าของเราตามปกติ กดเปิดซ้ำๆกดเปิดซ้ำๆถึงแม้ว่ามันจะขึ้นถูกปฏิเสธ ก็ให้เรากดเปิดซ้ำๆจี้ซ้ำๆซึ่งเวลาในการทำนี้จะใช้เวลา ห้าถึงสิบห้า นาที แล้วแต่บัญชี ช่องใช้เวลาแตกต่างกันไป วิธีที่สองเป็นวิธีของน้ำที่น้ำนึกขึ้นมาเองเห็นเพื่อนๆนะคะคอมเมนต์ว่ามีวิธีแก้นู่นแก้นี่ก็เลยมานั่งนึก และทีนี้พอนึกก็เลยไปหาวิธีมันก็ได้มาวิธีนี้ วิธีที่สองให้เราเข้ามาที่โปรไฟล์ TikTok เหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือ และไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จากนั้นไปที่บัญชี จากนั้นกดสลับไปเป็นบัญชีธุรกิจ ทำไมถึงต้องสลับไปเป็นบัญชีธุรกิจ ตัวนี้นะคะทุกคนที่เราจะกดสลับไปเป็นบัญชีธุรกิจ เพราะว่าเราจะไปกระตุ้นปุ่มตะกร้าให้มันโผล่ขึ้นมา สลับไปเป็นบัญชีธุรกิจก็ให้ทุกคนกดถัดไปถัดไปถัดไป พอเขาให้กรอกอีเมลหรือว่าลงทะเบียนบัญชีให้เรากดข้ามนะคะ ทุกคนกดข้ามและก็กดย้อนกลับนะ เราไม่ต้องไปลงทะเบียน เราไม่ต้องใส่อีเมล จากนั้นพอเราเปิดไปเป็นบัญชีธุรกิจเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำตามวิธีที่หนึ่งก็คือการกดเปิดซ้ำๆซ้ำๆกดเปิดตะกร้าซ้ำๆซ้ำๆจนมันได้เปิดตะกร้าได้แล้ว โอเคเนาะพอเราเปิดตะกร้าได้แล้วนะคะ ทุกคนก็ให้เรากดเข้าไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือ ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ไปที่บัญชีเพื่อที่เราจะสลับไปเป็นบัญชีส่วนตัวเหมือนเดิม เราจะไม่เล่นเป็นบัญชีธุรกิจแล้ว เรียบร้อยทีนี้เราก็จะเห็นตะกร้าของเราเด้งขึ้นมา เราก็ไปยืนยันอายุตะกร้าของเราไปขายสินค้าของเราได้เลย และนี่นะคะก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับตะกร้า TikTok ของเราถูกปฏิเสธเปิดตะกร้าไม่ได้ขอบคุณคำแนะนำขอบคุณวิธีการของพี่ๆเพื่อนๆในกลุ่ม TikTok ด้วยนะคะ และก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ